สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เอ่อ ดอกเพิ่งเนาะค่ะเนาะ ดอกเพิ่ง สมัยโบราณเฮาไหมค่ะ พี่น้อง ตั้งแต่สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะสิเห็นดอกเพิ่งนี่ เต็มทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะ แต่ตอนนี้มันก็บ่บ่มีแล้วไหมค่ะบ่มีแล้ว มันมันอาจจะสูญพันธุ์เพราะว่าใส่ยาอหยังอ่ะ ยาฆ่าหญ้าจังซี่ไหมค่ะ มันก็เฮ็ดให้ เอ่อต้นไม้สมัยก่อนเนี่ยสูญหายไปหรือสูญพันธุ์ไปเนาะค่ะ แต่เนี่ย พอดีเห็นบ่อกุ้งเนาะค่ะพอน้ำแห้งแล้ว เห็นดอกดอกเพิ่งเนี่ยขึ้นมา แต่ว่าทางอื่นเขาจะเอิ้นดอกหยังบ่รู้เด้อค่ะ แต่ว่าเนี่ยเอิ้นดอกเพิ่งดอกเพิ่งลำเพิ่งพะนะ แต่ว่าก็บ่รู้คือกันว่าทางอื่นน่ะเอิ้นแบบใดเนาะค่ะ แต่ว่าเห็นว่ามันงาม มันงามก็เลยก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แชร์ไปเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าอาจจะสูญพันธุ์ไปในหลาย ๆ พื้นที่แล้ว แต่นี่ยังอยู่อยู่ค่ะ ยังมีอยู่ แต่ตอนแรกอะก็สูญพันธุ์ไปแล้วเด้ค่ะอยู่หม่องนี้คือสมัยก่อนน่ะ สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เมื่อประมาณ สามสิบแปด ปีที่แล้ว เนาะค่ะสามสิบแปด ปีหรือ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ดอกสีเหลืองๆน่ะ จะเห็นเต็มทงหน้าเลยค่ะ แต่ตอนนี้คือมันจะบ่มีแล้วหม่องอื่นก็บ่มีแล้ว เพราะว่าเพิ่นใส่ รถไถเนาะค่ะ รถไถ ตอนเนี้ยพอดีเห็นขึ้นมาขึ้นมาก็เลยว่าอุ้ยสวยงาม ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ สมัยโบราณดอกไม้สมัยโบราณนานมาแล้วเนาะค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง แชร์ไปเด้อพี่น้อง อันนี้มันเป็น เอ่อ อาจจะ บ่ค่อยได้เห็นกันเนาะค่ะเด็กน้อยรุ่นใหม่บ่เห็นกันดอกจังซี่ เนาะค่ะเนาะดอกเพิงพะนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้ามันขึ้นขึ้นเต็มไฮ่เต็มหน้าหม่องเนี่ยเนาะค่ะ สิสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งแต่ตอนเนี้ยมันขึ้นได้ บางฝ่ายแต่อีกอีกเอ่อช่วงหนึ่งก็กำลังเป็น เป็นต้นน้อยๆขึ้นมาไหมคะต้นน้อยๆเล็กๆน้อยๆขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วก็อันนี้ อันนี้เขาจะเอิ้นว่า ดอกอีหยังเนาะพี่น้องพี่น้องจะจะจำได้บ่บุ ดอกหัวงอก เออ อันนี้เขาเอิ้นว่าดอกหัวงอก นี่นี่กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ดอกหัวงอก แต่บ่ค่อยเห็นเลยเด้ค่ะ นี่เนี่ยมันขึ้นมาพร้อมกันก็ดอกหัวงอก ดอก เอ่อเพิ่งกับดอกขี้กาก ดอกขี้กากกำลังขึ้นแต่ยังยังบ่สวยงาม ปานนี้ค่ะมีแต่ สีเหลืองนี่แหละค่ะ สวยงาม ฝากไว้เด้อค่ะ พี่น้อง ดอกไม้สมัยโบราณสวยมาก เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะเอ่อมาอัปเดตให้เบิ่งว่า มันจะขึ้นเต็มธงธงนี่บ่ค่ะธงนี่ประมาณหนึ่งไร่เนาะค่ะเนาะ หนึ่งไร่บ่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเด้ค่ะพี่น้อง บ่เคยฉีดเลยจ้า โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ เบิ่งมื้อรุ่นเนาะค่ะเนาะ